ครับมาพบกับคอร์ส PHP MySQL ตอนที่ 3 นะครับ คราวนี้เราจะเริ่มเขียน PHP ติดต่อกับ MySQL แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ใครที่ติดตั้งนะครับตัวจำลองเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ ก็ลอง localhost ดูนะครับที่เบราว์เซอร์นะครับ อาจจะใช้ Google Chrome ก็ได้นะฮะ ลองดู ถ้าใครใช้ Uniform Server เหมือนผมนะครับ ก็ลองเข้าที่ localhost นะครับ เบื้องต้นเราอาจจะเช็คก่อนว่าเครื่องเราเนี่ยจะเขียน PHP ติดต่อกับ MySQL ได้ไหมนะครับ ถ้าเป็น Uniform Server นะฮะ ก็เราสามารถที่เรียก php info.php ได้นะครับ ก็คือเป็นไฟล์นะครับที่เอาไว้ดูรายละเอียดของ PHP ต่างๆครับ เช่นเวอร์ชันนะครับ ถ้าเราจะดูว่าเอ๊ะมันติดต่อกับ MySQL ได้ไหมเนี่ยนะครับ เราก็ Ctrl F ดูนะฮะ แล้ว search คำว่า MySQLi นะครับ ตัวนี้นะครับ MySQLi ครับ ผมก็ Enter นะครับ search มาเจอละนะครับ ถ้าเจออย่างนี้ก็หมายความว่า เราสามารถที่จะติดต่อกับ MySQL ได้แล้วนะครับ MySQLi ก็ย่อมาจาก MySQL Improve นะครับ ก็คือเป็นการเพิ่มนะครับ หรือว่าเป็นการพัฒนานะครับขึ้นต่อยอดนะครับ มาจากตัวเดิมนะครับ ก็คือถ้าเห็นตัวเดิมก็คือจะเป็น MySQL ธรรมดานะครับ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปก็เขาก็คงจะเลิกพัฒนาแล้วก็เลิก support ไปแล้วนะครับนะต่อไปเราก็คงจะได้มาใช้ตัว MySQL Improve กันนะครับถ้ามีอย่างนี้แสดงว่าโอเค น่าจะเริ่มเขียนได้ละนะครับ MySQL Improve นะครับ หรือ MySQLi เนี่ยเป็น extension หนึ่งนะครับที่ติดมานะครับกับตัว PHP แล้วนะครับการเขียนนะครับ MySQLi เนี่ยนะครับก็มี 2 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นแบบ OOP หรือ Object Oriented Programming นะครับก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแบบ procedural นะครับ ก็คือเขียนแบบบนลงล่างเนี่ยนะครับ ซึ่งถือว่าง่ายมากๆสำหรับมือใหม่นะครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถือว่าสะดวกมากนะครับแต่ถ้าใครอยากเขียนแบบ OOP นะฮะ ก็คงจะเป็นอีกคอร์สหนึ่งก็คงจะพาใช้อีกตัวหนึ่งนะฮะ คงจะไม่พาใช้ตัวนี้ก็คือจะใช้เป็น PDO แทนนะครับโอเคครับ ให้เราเปิดตัว NetBeans ขึ้นมานะครับ ผมก็ปิด Start Page ไปเลยนะฮะตัวนี้ ให้เรานะครับทำการ new นะครับ เข้าที่เมนูไฟล์แล้วก็ new project ขึ้นมานะครับ เลือก PHP แล้วเลือกที่ PHP application นะครับ กด next นะครับ Project name ผมขอตั้งใหม่ สมมุติผมทำ e-commerce แล้วกัน ผมก็ตั้งชื่อว่า ecom นะครับ ตัว source folder ก็คือที่เก็บ source code เรานะครับ ผมก็จะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ World Wide Web นะครับ ผมมาที่ ตัว drive C นะครับ drive C แล้วก็ uni server นะครับ ถ้าใครใช้ จำลองเซิร์ฟเวอร์ตัวอื่นนะครับ ก็มองหาโฟลเดอร์ www นี่แหละ นะครับ หรือโฟลเดอร์ htdoc อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็คือเป็นโฟลเดอร์ที่เอาไว้เก็บ โค้ดนะครับของ PHP ของเรา นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมคลิกที่ www นะครับ ผมก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ ตรงนี้ใช่ไหมผมเข้ามาในนี้ โอเค ผมก็คลิกสร้างโฟลเดอร์ใหม่ นะครับ ตั้งชื่อว่า ecom โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ กดเลือกแล้วก็กด open นะครับ PHP ก็ใช้ 5.4 นะครับ กด next ไปนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องแก้อะไรนะครับ ก็คือเรารันที่เว็บเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น local อยู่แล้ว ก็คือเครื่องเราเอง นะครับ อันนี้คือตัว URL นะครับ มันก็จะ สร้างให้เราอัตโนมัติ ถ้าใครพิมพ์ในขั้นตอนเมื่อกี้ถูกต้องนะครับ กด next ไปนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็เป็นของ PHP framework นะครับ เราไม่ได้เขียน framework นะครับ เราก็ไม่ต้องไปติ๊กอะไรนะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากศึกษาตัว framework ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะ กด next นะครับ กด finish ไปนะครับ ตัว NetBeans ก็จะ มี โฟลเดอร์นะครับ ชื่อว่า source file ก็คือเก็บ source code เรา นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้าง ไฟล์ PHP กันเลยนะครับ ผมก็คลิกขวาแล้วก็เลือก new นะครับ เลือกที่ PHP ไฟล์นะครับ ผมก็ตั้งชื่อเลยนะครับสมมติผมตั้งเป็น connectdb แล้วกัน นะครับ ก็คือจะเอาไว้ไฟล์นี้เอาไว้ติดต่อกับ MySQL เลยนะครับ นะครับ อันนี้ไม่ต้องใส่นามสกุลนะครับ เดี๋ยวมันจะใส่ให้อยู่แล้วนะครับ ข้างล่าง ผม finish ไปนะครับ โอเคนะครับ มันก็จะสร้างไฟล์นะฮะชื่อว่า connectdb.php มาให้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเราไปดูในโฟลเดอร์ www นะครับ ก็จะเห็นว่าโอเคเนี่ยนะครับ มันก็จะสร้าง โฟลเดอร์โทษทีฮะสร้างไฟล์ connectdb.php ให้เราเรียบร้อยแล้ว นะครับผมขอลบคอมเมนต์ออกไปนะครับ ผมก็พร้อมเขียนนะครับ เพื่อที่จะ connect ละ นะครับ ผมก็ใช้ฟังก์ชันนะครับ mysqli เลยนะครับ _connect นะครับ นะครับ ตัว NetBeans นะครับ ก็จะมีตัวช่วยขึ้นมาให้เราแบบนี้นะครับ กดลูกศรขึ้นลงแล้วก็กด enter เนี่ยเลือกได้นะครับ เราไม่ต้องพิมพ์หมดนะครับ สิ่งที่เราจะติดต่อไปที่ MySQL นะครับหนึ่งก็คือเป็น host ของ MySQL นะครับ ปกตินะเครื่องเราก็จะเป็น localhost นะครับ 2 คือ user ของ MySQL นะครับ ผู้ใช้ของ MySQL สูงสุดก็คือ root นะครับ ถ้าใครมี user อื่นก็ใช้ชื่อ user ตามนั้นนะครับ ใครไม่ได้ปรับแต่งอะไรก็ใช้ root ไปก่อนนะครับได้ ตัวที่ 3 เป็น password ตอนที่เรา ได้เซตนะครับ ตอนที่เราลง ตัวจำลองเซิร์ฟเวอร์ไว้นะครับ ในที่นี้ผมเซตเป็น 1-6 นะครับ ถัดมาเป็นชื่อฐานข้อมูลครับ ที่เราได้สร้างไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือ ecomdb นะครับ พวกนี้ต้องกรอกให้ถูกต้องนะครับ พอร์ตไม่จำเป็นนะฮะกับ socket ผมลบออกนะครับ ใช้แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ โอเค ครับถ้าเรา connect ไม่ได้นะครับ เราอาจจะใช้คำสั่ง นะครับ or die นะครับ ในการ ตรวจสอบนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นผิดพลาดอะไรไหม connect ไม่ได้เพราะอะไรนะครับ ผมก็จะใช้คำสั่ง or die นะครับ ในการโชว์ error นะครับ ว่า มี error อะไรไหม นะครับ เช่นผมบอกว่าไม่ สามารถติดต่อ ฐานข้อมูล MySQL ได้นะครับ ผมอาจจะนะ เพิ่มนะครับ คำสั่งเพื่อที่จะ ดูได้ละเอียดขึ้นนะครับว่า ไม่ติดต่อได้เพราะอะไรนะครับ ผมก็ใช้ mysqli_connect เรียกฟังก์ชันนะครับ error นะฮะเรียกคำสั่ง mysql connect error นะครับ เพื่อดูว่า นะครับ error ของระบบนะครับ ที่จะแสดงออกมานี่คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ผมเซฟนะครับ โอเคนะครับ ถ้ารันได้ปกติใช่ไหมรันได้ปกติเนี่ย ผมก็ลอง echo นะฮะ แสดงข้อความนะครับ แสดงข้อความบอกว่า ติดต่อฐานข้อมูล ได้แล้วนะครับ ถ้าเราเขียนโค้ดถูกทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมค่อยจะขยายฟอนต์ให้ดูอีกทีนะ ฟอนต์อาจจะตัวเล็กไปนิดนึง นะครับขอรันดูก่อนนะครับ ตรงนี้เราอาจจะเลือกนะครับ IDE default browser เป็น Google Chrome หรือ สามารถที่จะ switch browser ได้นะครับ ในที่นี้ผมก็เลือกเป็น ตัว Google Chrome แล้วกันนะครับ เราสามารถกดรันได้เลยนะครับ ตรงนี้ นะแต่ว่ามันก็จะไปขึ้นที่ index นะครับ ทางที่ดีก็อาจจะพิมพ์เอาก็ได้นะฮะคือเราก็พิมพ์เลยนะ localhost slash ตามด้วยชื่อไฟล์ที่เราต้องการรันนะครับ ก็คืออะไรนะ connectdb.php แล้วก็กด enter นะครับถ้ามันขึ้น not found แสดงว่าเราพิมพ์ ชื่อไฟล์หรือชื่อ URL ตรงนี้ผิดนะครับ ในที่นี้ผมลืม ตัวโฟลเดอร์ ecom ไป นะเพราะว่าไฟล์นี้ connectdb เนี่ยนะครับอยู่ในโฟลเดอร์ ecom นะครับโอเค enter อีกทีหนึ่ง นะครับโอเค ถ้าไม่มีปัญหาอะไรมันก็จะขึ้นนะครับ บอกว่าติดต่อฐานข้อมูลได้แล้วใช่ไหมครับ อันนี้คือแสดงว่าไม่มีปัญหาอะไรนะ คราวนี้นะครับ ถ้าสมมุติผมลองนะครับ แก้นะครับ แก้ ใส่อะไรที่มันผิดพลาดนะครับ ลองดู สมมุติผมใส่ฐานข้อมูลที่ไม่มีอยู่จริง ครับเซฟนะครับ คือการรันทุกครั้งนะครับ ให้เราเซฟด้วย นะครับผมกลับมาที่เบราว์เซอร์อีกทีนึง แล้วก็ refresh นะครับ โอเคนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดนะครับ ก็จะขึ้น error ในคำสั่ง or die นะครับ ก็คือไม่สามารถติดต่อฐานข้อมูล MySQL ได้ ครับ แล้วก็จะบอกเหตุผลด้วยว่าไม่รู้จัก database ชื่อ ecomdb 222 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะบอกตัวนี้มานะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมขอแก้กลับมานะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะขึ้น error ว่าอะไร นะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ อันนี้คือไฟล์ ตัว connectdb นะครับ แค่นี้เราก็สามารถที่จะติดต่อกับฐานข้อมูลนะครับ ตัว MySQL ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะจริงๆนะครับ ถ้าเราอยากให้มัน perfect กว่านี้นะครับ ผมก็อาจจะเพิ่มตัวแปร dbcon ขึ้นมานะครับ 1 ตัวนะครับ connect เสร็จแล้วนะครับ เก็บไว้ใน ตัวแปรที่ชื่อว่า dbcon นะครับ ตัวแปรตัวนี้ก็คือเอาไว้เก็บการติดต่อกับ MySQL นะครับ เราอาจจะไปใช้ประโยชน์อะไรครับ เอาไปใช้ประโยชน์ในการรันคำสั่งนะครับ ต่อไปในอนาคตนะครับ เอาไว้ใช้ประโยชน์ในการปิด การเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลอย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยคลิปหน้าค่อยมาว่ากันอีกที นะครับ โอเคนะครับ การเขียน PHP นะครับ ตัวเวอร์ชันใหม่หรือว่าตัวใหม่ๆเนี่ยเราไม่ต้องใส่ปิดแท็กแล้วนะครับ เราแค่เปิดแค่นี้มันก็รู้แล้ว นะครับว่าเป็น PHP นะครับอันนี้เสริมให้นิดนึงนะครับ หรือใครอยากปิดก็ไม่ว่ากันนะครับ ผมไม่ปิดนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีความจำเป็นอะไร นะครับโอเคนะฮะสรุปนะครับ ก็คือเราจะใช้ฟังก์ชันนะครับ หรือคำสั่ง mysqli_connect นะครับ โดยที่มีพารามิเตอร์ที่สำคัญทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ อันนี้ก็กรอกให้ถูกต้องนะครับ ถ้าไม่ถูกครับ เราก็ใช้คำสั่ง or die นะครับ แล้วเรียกคำสั่ง mysqli connect error นะครับ เพื่อที่จะช่วยนะครับในการ บอก error ของระบบนะครับ ออกมาให้เรารู้นะครับว่า error เพราะอะไร นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อน นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูหัวข้อต่อไปนะครับ สวัสดีครับ